นิทานเรื่องสโนไวท์เรื่องโดยตุ๊บปอง ภาพโดยธวัชพงษ์ตั้งสัจพจน์ สโนไวท์ ในพระราชวังโอ่อ่ามีพระราชาพระราชินี สโนไวท์ธิดาจ๋าจ้าขาวราวหิมะผิวพรรณดีดี ต่อมาไม่ช้าไม่นานสงสารสงสารสิ้นราชินี มเหสีองค์ใหม่สวยสดแท้เป็นแม่มดจะฮุบเมืองนี้ ร่ายมนต์จนสวยจนงามทุกวันเฝ้าถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภี กระจกจีบปากจีบคอ ประแจ๋ประจ๋อมเหสีมเหสี เอียงอายอุ๊ยตายจริงหรอ กระจกปั้นเจ๋อจริงสิจริงสิ สโนไวท์โตขึ้นเป็นสาว ผมดำผิวขาวปากแดงสวยดี มเหสีแต่งองค์ทรงงาม ยิ้มร่ามาถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภี กระจกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหลบตานิดนึงสโนไวท์นะสิ มเหสีเป็นฟืนเป็นไฟ สั่งจับสโนไวท์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ทหารสงสารจับใจจึงปล่อยตัวไปสโนไวท์รีบหนี มาพบบ้านจิ๊ดหลังจิ๋วเดินรี่ตรงลิ่วไม่รอไม่รี เคาะประตูก๊อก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 ไม่มีใครออกมาเปิดสักที จึงผลักประตูเข้าไป อุ๊ยอุ๊ยแปลกใจอะไรกันนี่ โต๊ะเตียงของใช้ทุกอย่างเล็กจังจิ๋วจังแปลกดีแปลกดี ข้าวของระเกะระกะเก็บกวาดจัดซะเข้าทางเข้าที่ ระโหยโรยแรงเผลอหลับ จนเสียงกุบกับสะดุ้งเตรียมหนี คนแคระเจ็ดคนเข้ามา ขอโทษนะจ๊ะ แล้วเล่าเรื่องที่มี คนแคระทั้งหมดเห็นใจ จึงชวนสโนไวท์ให้อยู่ที่นี่ สโนไวท์ไม่เหลาะไม่แหละ ดูแลคนแคระทั้งเจ็ดอย่างดี ผูกพันรักกันใกล้ชิด เป็นเพื่อนสนิท เป็นน้องเป็นพี่ กล่าวฝ่ายมเหสีคนงาม ปรีเข้าไปถามกระจกวงรี กระจกจ๋าบอกข้ามาเถิดว่าใครงามเลิศในปัตตภี กระจกอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหลบตานิดนึง สโนไวท์นะสิ มเหสีเป็นฟืนเป็นไฟ รีบไปเร่งไปจากวังเร็วจี ปลอมเป็นคนแก่ผมงอกมาล่อมาหลอกมาทำเซ้าซี้ ตื้อจนสโนไวท์ใจอ่อนทั้งออดทั้งอ้อนกินแอปเปิลลูกนี้ กินแป๊บหลับปุ๊บฟุบปั๊บ แม่มดรีบกลับเข้าวังทันที คนแคระแวะกลับมาบ้าน ตกใจเสียงสั่นอะไรกันนี่ โถโถโผกอดน้องสาวใครทำกับเจ้าอย่างนี้อย่างนี้ คนแคระเก็บร่างสโนไวท์ในโลงแก้วใสปูกำมะหยี่ วันหนึ่งเจ้าชายหลงมาถูกใจต้องตาเจ้าหญิงองค์นี้ เดินสง่าแววตาหวานหวานเปิดโลงแก้วฉับพลันจุ่มพิษหนึ่งที สโนไวท์ค่อยๆลืมตา เจ้าชายรีบมาประคองเร็วจี ขอร้องพาไปหาพ่อ เจ้าชายเอออ เข้าวังเดี๋ยวนี้ คนแคระเป็นห่วงเป็นใย ตามเสด็จไปในวังทันที เจ้าหญิงบอกเล่าเรื่องราว เสด็จพ่อเสียงกร้าว จับแม่มดมานี่ สั่งลงโทษแม่มดโหดมาก แม่มดร้องวากหน้าดำปิดปี พระราชาหัวเราะเสียงดัง เจ้าหญิงกลับวังวันนี้วันนี้ กระจองงองเจ้าเอ้ยเจ้าข้าจัดงานวิวาห์พรุ่งนี้พรุ่งนี้อะอาอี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 โอโอชโยชโยยินดียินดี ค่ะ นิทานก็จบแล้วนะคะ